วันนี้น้องมิ้นมีรถสวยๆนะคะ อย่างเจ้ารถ Full Hybrid 7 ที่นั่งราคาไม่ถึงล้าน ความสูงบอกเลยว่าลุยน้ำขังทั่วประเทศได้เลยนะคะ กับรถครอบครัวคันนี้ค่ะ แต่งชุดแต่งจัดเต็มและมีจอ Android พร้อมกล้องรอบคันรวมถึงจอเพดานกลาง ไปชมรถสวยๆจาก FC ชลบุรีกันค่ะ รถเดิมๆไม่เฟี้ยวเลี้ยวมาเปลี่ยนรถมิตซูป้ายแดงกับเซลมินนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักในช่องมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้ง เจอกับน้องมิ้นที่ไหนต้องเจอกับรถหล่อเฟี้ยวที่น่าและรถที่พลาดไม่ได้เลยที่จะต้องรีวิวนั่นคือรถที่ขายดีในมิตซูบิชิตอนนี้นะคะ นั่นคือเจ้า Xpander Cross HEV ของเราค่ะ คันนี้ต้องขออนุญาตขอบคุณนะคะ พี่ประพจน์และพี่ปินค่ะลูกค้านะ จองออนไลน์ 100% นะคะ โอนมัดจำแต่งออนไลน์ 100% แล้วก็เซ็นสัญญาไฟแนนซ์ออนไลน์คืออยู่ที่ชลบุรีอย่างเดียวแล้ววันรับรถค่ะ ลูกค้าบอกพี่ไม่สะดวกเลยน้องมิ้นเราก็มีจัดส่งให้ที่ชลบุรีรอชมบรรยากาศได้เลยนะคะคันนี้ค่ะลูกค้าแต่งสวยอะไรบ้างเริ่มต้นจากสีขาวมุกแบบนี้ ราคาค่าตัวน้อง 971,000 บาท ย้ำนะคะ น้องมิ้นมีรถพร้อมส่งมอบทุกสีทุกคันเรียบร้อยแล้ว สต็อกของเราสดๆร้อนๆจากเตาค่ะ ได้รับรถใหม่ป้ายแดงเร็วแน่นอนค่ะคันนี้ค่ะ พี่ประพจน์นะคะเลือกนะคะ ด้านบนไม่ใส่โลโก้อยากได้แบบขาว clean แบบนี้ดูสวยมากๆ และกระจังหน้าเลือกเป็นกระจังหน้าเดิมค่ะ ที่มาจากโรงงานนะคะ ซึ่งกระจังหน้าตัวนี้นะคะ เป็นกระจังหน้าสี two-tone ค่ะ ระหว่างสีดำเงาตัดด้วยสีดำด้านนะคะ แล้วก็อันนี้เราจะเอาน้องไปเก็บแล้ว นี่น้องอัลปาก้าน้องมิ้นแถมฟรีให้ทุกคันงอตอนนี้ค่ะ บอกเลยว่านั่งได้จริงนะรองรับน้ำหนักได้ 120 กิโลใครได้เห็นก็ต้องหลงรักน้องเหมือนที่หลงรักเซลมินแน่นอนค่ะ แอบชมตัวเองไปอีกนะอ่ะเก็บก่อน ระบบความปลอดภัยคันนี้ค่ะ พี่ประพจน์บอกว่ารถเดิมๆเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วน้องมิ้นแต่ถ้าได้ในส่วนของความปลอดภัยอย่างกล้องรอบคันเข้ามาช่วยในการขับขี่เนี่ยดีมากๆ ซึ่งน้องมิ้นก็ติดตั้งให้แบบนี้เลย มีทั้งด้านหน้าหูกระจกซ้ายขวาที่เราติดตั้งเพิ่มรวมถึงด้านหลัง ไม่มีการตัดต่อสายไฟแต่อย่างใดทำให้ประกันตัวไฮบริดยังอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ ใครที่อยากได้แบบนี้นะ add ไลน์มาเลย ที่อื่นไม่รู้ว่าแจ้งยังไง แต่ที่ช่องน้องมิ้นบอกเลยค่ะว่ายอดขายอันดับ1ไปเรียบร้อยแล้ว และการตกแต่งแบบนี้ไม่มีผลต่อระบบไฮบริด 100% ค่ะ ต่อกันที่ด้านล่างคันนี้เลย ถ้าอยากให้รถสวยหล่อต้องเพิ่มด้วยชุดแต่งรอบคัน ซึ่งชุดแต่งมีหลายแบรนด์มากๆที่เอามาทำตลาดและแต่ละแบรนด์สวยไม่ซ้ำใคร ซึ่งแบรนด์นี้พี่ประพจน์คัดมาแล้วกับพี่ปิ่นว่าเป็น Victor เลยน้องมิ้นนี่ Victor มาพร้อมกับไฟ daylight นะที่เป็นทรงคริสตัลสวยๆแบบนี้ด้านล่างนะคะ ด้านบนค่ะ รับกันกับตัวไฟ daylight ของตัว Xpander Cross แบบนี้เลยทำให้รถดูสวยมากๆ และลูกค้าบอกว่าอยากได้ความเรียบไม่อยากให้มันตัดด้วยเส้นไฮไลท์สีอะไรเลย กลายเป็นว่าชุดแต่ง Victor ตัวนี้ก็จะมีแค่สีขาวนะคะ แล้วก็สีบรอนซ์เงินเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าใครชอบตัดไฮไลท์สีแดงสีฟ้าก็ request เข้ามาได้ค่ะ Victor จัดให้ และเดี๋ยวพาไปดูด้านข้างชุดแต่ง Victor ดีไซน์สวยมากซุ้มล้อด้านข้ ค่ะมาพร้อมกับรถ Xpander Cross HEV เท่านั้นและกับด้านข้างสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยและด้านล่างค่ะถ้าเราใส่ชุดแต่งเขาก็จะครอบมาให้แบบนี้เลยนะคะและเขียนสติกเกอร์ด้วยคำว่า Victor ค่ะและน้องมินชอบมากเลยนะนี่ layer เขาสวยมากๆเป็นลายรังผึ้งแบบนี้เฉพาะชุดแต่งของ Victor นะที่จะเป็นทรงแบบนี้นะคะนี่ดูสวยมากๆและก็ด้านบนคันนี้ค่ะลูกค้าใส่เบ้ารองมือจับนะคะกันรอยเล็บรอยนิ้วมือแบบนี้เลยเป็นงานสีดำค่ะแล้วก็ตัวฟิล์มนะคะติดรอบคันนะคะคันนี้ด้านหน้า60รอบคัน80ค่ะให้ความมืดด้านนอกสว่างด้านในแน่นอนคิ้วกันศาสตร์มีเฉพาะช่องน้องมินช่องเดียวช่องอื่นไม่มีขายแน่นอนถ้ามีต้องเป็นงานก๊อปเพราะว่าเราเนี่ยดิวตรงจากโรงงานนี่คืองานฉีดเท่านั้นค่ะอันนี้เป็นแบบสงวนลิขสิทธิ์เลยนะเพราะว่าชอบมากๆและอยากให้ลูกค้าได้อะไรที่เป็นพิเศษเฉพาะคนที่ซื้อรถกับเซลมินและเซลปอเท่านั้นด้านบนราวหลังคาคันนี้นะคะมีติดตั้งมาให้เฉพาะรถ Xpander Cross และดีมากๆเลยถ้าเดินทาง7คนลูกค้าสามารถซื้อ rack หลังคามาใส่ได้ด้วยเดินทางได้เก็บของได้คุ้มจบเลยส่วนด้านหลังคันนี้ค่ะน้องมินไม่พูดไม่ได้เลยเพราะว่าด้านล่างนะชุดแต่งเขาสวยมากๆเลยนะคะนี่เป็นท่อทรงดีไซน์ของ Victor โดยเฉพาะเลยค่ะลูกค้าด้านท้ายค่ะใส่ความปลอดภัยอย่างกล้องรอบคันไปแล้วใช่ไหมใส่เซ็นเซอร์ถอยเข้าไปด้วยเวลาเข้าเกียร์ถอยใกล้ชนหรือมีสิ่งไหนที่มาขวางตรงระยะเขาจะมีเสียงสัญญาณของเซ็นเซอร์ถอยที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะเพราะโรงงานไม่ได้มีมาให้จะดังติดติดติดเพิ่มความปลอดภัยให้กับคนขับขี่และมุมมองกล้อง360องศาจะทำงานเวลาเข้าเกียร์ถอยเท่านั้นถ้าลูกค้าอยากได้มุมอื่นด้านหน้าด้านข้างลูกค้าต้องกดปรับเองนะคะแต่บอกเลยว่าดีมากๆเดี๋ยวน้องมิ้นจะขึ้นวิดีโอให้น้องมิ้นถ่ายมาให้ดูและด้านท้ายคันนี้ค่ะลูกค้ามีการอัปเกรดเพิ่มนะคะในส่วนของประตูท้ายไฟฟ้าเราก็ไม่ได้มีการตัดต่อสายไฟอีกแล้วทุกคนเห็นไหมโช้คใหญ่ๆแบบนี้ให้การรับประกันถึง2ปีบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนและถ้าโช้คเดิมล่ะเป็นยังไงน้องมิ้นถ้าใส่ท้ายไฟฟ้าเข้าไปเลยอันนี้ไม่ใช่กระบี่กระบองที่ไหนนะทุกคนไม่ต้องเอาไปฟาดฟันใครนะคะนี่คือโช้คเดิมค่ะเห็นไซส์เขาไหมมินิเท่าตัวน้องมิ้นเลยนะและอันนี้ค่ะนี่คือโช้คใหม่ที่ติดตั้งรองรับท้ายไฟฟ้าเป็นไงทุกคนบอกแล้วว่าดูแข็งแรงและมาตรฐานแล้วยังไม่พอนะเราใส่การอัปเกรดระบบเข้าไปทำให้เปิดปิดแบบ smooth มากๆบางคนบอกว่าไปเจอมาแล้วท้ายไฟฟ้าติดนะติดไปแล้วนะน้องมิ้นปิดกระแทกหูสงสารรถมากแต่บอกเลยว่าให้มาที่ช่องน้องมิ้นค่ะเพราะน้องมิ้นเนี่ยเลือกคัดเกรดมาให้ทุกชิ้นจริงๆค่ะและด้านในยังไม่พอนะนี่เราใส่พรม VIP นะที่ตัดเข้ารูปเฉพาะรถ Xpander Cross HEV เท่านั้นทำให้ได้ทรงที่สวยแบบนี้ทำความสะอาดง่ายกว่าพรมเดิมค่ะลูกค้าคือเพียงแค่เราเอาผ้าชุบน้ำเช็ดนะออกหมดเลยแล้วก็ถ้าเกิดน้ำหกเนี่ยเราสามารถซับๆออกได้เลยทันทีและให้ความหรูหราแบบนี้คันนี้พี่ประพจน์กับพี่ปิ่นเลือกเป็นสีดำได้น้ำเงินนะรองรับกับตัวเส้นไฮไลท์สีน้ำเงินที่เป็นรถ HEV นั่นเองนะคะและด้านในคันนี้ค่ะเมื่อกี้ลืมปิดท้ายไฟฟ้าจากตรงท้ายนะเราสามารถกดปุ่มนี่เห็นไหมมิ้นชอบตรงนี้แหละท้ายไฟฟ้าแต่ต้องเลือกเกรดนะลูกค้าเพราะถ้าเกิดเราติดตั้งเกรดไม่ดีหรือช่างไม่ชำนาญการนะมันจะไปมีผลกับระบบไฮบริดเหมือนที่พี่เซลล์หลายๆคนเขาแจ้งเลยแต่ช่องน้องมิ้นไม่ต้องห่วงเลยค่ะรับประกันให้แล้วก็ให้มาดูได้เลยว่าติดตั้งเนี่ยไม่ยุ่งกับไฮบริด 100% ค่ะมาต่อกันค่ะจอ Android ด้านหน้านะเป็น รุ่นแบบตรงรุ่นทุกคนไม่มีการตัดต่อสายไฟย้ำมากเลยพยายามดูคลิปให้จบนะลูกค้าหลายคนชอบดูแค่ภาพหน้าปกและชอบมาถามคำถามแบบว่าหมดประกันไหมครับหรือว่ามันตัดต่อสายไฟไหมบอกเลยว่าพยายามไล่ดูคลิปน้องมิ้นเลยเพราะน้องมิ้นอาจจะแนะนำทุกวิธีในการติดตั้งให้ทุกคนได้ทราบทำให้ทุกคนสบายใจในการติดตั้งและทำให้ช่องน้องมิ้นเนี่ยแทบจะไม่มีรถที่ใส่จอเดิมเลยนะทุกคนตัวจอ10 นิ้วค่ะรองรับกล้อง360 องศาแบบนี้นี่ดีมากๆแล้วยังไม่พอนะเวลาลูกค้าขับนะลูกค้าสามารถเปิด YouTube หรือ Netflix อะไรแบบนี้เวลาขับขี่ได้เลยซึ่งจอเดิมอ่ะเขาทำไม่ได้และยังไม่พอนะบ้านนี้พี่ประพจน์บอกว่ามีเจ้าตัวเล็กอยากได้จอเพดานกลางน้องมิ้นนี่คือไซส์12 นิ้วทุกคนเห็นไหมมีความบางคมแบบนี้เลยจอหน้าเห็นอะไรจอเพดานกลางจะเห็นแบบนั้นเลยเดี๋ยวน้องมิ้นจะเปิดวิดีโอให้ทุกคนได้ดูกันนะครับนี่ค่ะน้องมิ้นนะคะก็ได้ลองเปิดเป็นวิดีโอนะทุกคนเห็นไหมคะนี่คือจอวิดีโอด้านหน้าเห็นยังไงจอกลางเห็นแบบนั้นสะท้อนไปด้านหลังทำให้บอกเลยว่าพาเด็กๆน้องๆหนูๆนั่งมาด้วยเนี่ยเพลิดเพลินไปตลอดการเดินทางแล้วยังไม่พอนะตรงปุ่มนี้สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้รับสายวางสายได้ด้วยนะคะคือรองรับกันกับเจ้าจอ Android เรียบร้อยแล้วสเปคที่ให้แรม4เลยนะแรงเฟี้ยวฟ้าวแน่นอนนะคะและรับประกันให้ถึง2 ปีอุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มอย่างจอ Android และท้ายไฟฟ้าดูแลให้คุ้มๆแบบนี้เลยและยังไม่พอนะคะด้านล่างนะเมื่อกี้ที่ทุกท่านได้เห็นคือไฟส่องเท้านะคะหรือพรม VIP ที่เลือกสีพรมสีเส้นด้ายได้นะคะสครับเพจกันรอย2ชั้นนะคะกันรอยรองเท้าได้คิ้วกันศาสตร์งานฉีดนะคะฟิล์มเซรามิกนะคะเทคโนโลยีที่ดีที่สุดอันนี้น้องมิ้นแถมให้เป็นพื้นฐานเลยนะยังไม่รวมเซ็นเซอร์ถอยกล้องบันทึกหน้ารถดูแลให้แบบนี้เลยโดยที่เราไม่ได้ขายเพิ่มแต่อย่างใดนะคะแต่ถ้าอุปกรณ์ที่เป็นอย่างอัปเกรดเพิ่มท้ายไฟฟ้าหรือสเกิร์ตอันนี้ลูกค้าสามารถทักเข้ามาถามได้เพราะตอนนี้มีทั้งโปรชุดแต่งรอบคันหรือโปรดอกเบี้ย 0% คือเราสามารถเลือกจับคู่กันได้เลยนะคะใครที่สนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้และให้เซลล์ตัวน้อยได้ดูแลนะคะ add ไลน์มาได้เลยค่ะตามเบอร์ด้านล่างนี้บอกเลยว่าซื้อรถช่องเซลมินไม่ผิดหวังชัดเจนตรงไปตรงมาตั้งแต่เริ่มคุยจนถึงวันที่รับรถแน่นอนรอชมอีก2คันได้เลยค่ะมีทั้ง FC ที่อยู่อ่างทองแล้วก็ FC ที่อยู่พระราม 2 สวยๆทุกคันแน่นอนค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขในการดูคลิปน้องมิ้นนะคะสวัสดีค่ะ